まあまあ、強い味方は呼んでありやすから。
マドワーズ、この間みたいにまた言い逃れの嘘じゃねえだろうな。
ああ、いや。
王都よりリュートヘンデ様がお見えになりました。
これはよくぞ来られた。皆の者安心召され。顔こそ平凡だが、このお方こそ我らが悪魔退治のために王都から呼んだお方だ。
え、サキュバス？
生を吸い取られてぽっくり。もう町の連中も殺気立っちまって。いいところに来てくれやしたよ。
俺、大魔師じゃないよ。長官の補佐として来ただけだよ。
ならばわしから命ずる。即刻悪魔を退治せよ。
え？
お前は王立騎士学校を最下位で卒業したそうだな。騎士としては出来損ないだ。片や同期は親衛隊に入隊。片や左遷の地防安に派遣。お前の人生はすでに終わっておる。サキュバスと戦って死ねるだけでも感謝するのだな。
うん。
言いたいことは？
サキュバスを倒した暁にはご褒美はいただけるので？
な、なんだと、できると思っているのか。
できぬのにご命令を？
うん。
うん。
貴様は王立騎士学校の面汚しだ。恥を知れ。
気安く触れないでちょうだい。最下位の人と口を聞きたくないの。
ぷぷぷ、かっこ悪。僕が大逆転で国王になっても君は一生ボーアンだから、そこんとこよろしく。
十字架もニンニクも効かないんじゃ無理か。
今のは王都から来られたお方？
遅かったじゃん。
お？
ん？
えっと、誰？
私シャムシェル・シャハル。長いからシャムシェルでいいよ。
もしかして、娼婦？
そんなとこ。 <laughs> 結構出そうな顔だね。
何が？
正規。
え、君、ボーアンの子？かわいいね。
ほんと？人間に可愛いなんて言われたの初めて。
人間？
うん。
お、も、もしかして、あ、悪魔？
っていうか、サキュバス。
え？
อู้โอ้แม่งโอ้ยเหี้ยแม่งขาชนกุยโอ้โอ้ยไปโอเค สวัสดีครับพบกับผมนายเดอะโจ๊กเกอร์นะครับ กับเกมอะไรไม่รู้ยังมายมงมายมกเออช่างมันเถอะเพราะผมไม่รู้ชื่อจริงๆ แล้วก็ไม่มีภาพเกมด้วย แม่งแบบโอ้โหชีวิตอนาถและรันทดรังจิตมากเลยนะครับ เกมนี้ผมเล่นไม่จบเออเล่นไม่จบจริงๆเล่นเล่นยากมากต้องมานั่งเก็บเวลไว้แบบตีมอนตีอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรยากใช่ไหม ก็เลยว่าวันนี้ก็เอามา cast ต่อแล้วกันนะครับเออ ต่อจากคราวที่แล้วครับเราก็มานี่ครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อนี้ครับอืมแหลมมากครับ อืมอืมต้องกดนี่โอเค หรือหมดปุ่มแล้วก็คือเราแค่จะใช้ปุ่ม C กดนี่ปุ่ม X ปุ่ม X ไม่ปุ่ม X ไม่นับเออเรียกปุ่ม X คือเดินเฉยๆปุ่ม Z คือนี่ปุ่ม Shift ก็ได้แล้วแต่ แล้วภาษาที่คุยกันก็ไม่รู้กันเออ ขั้นแรกให้เราอาบน้ำครับนี่อาบน้ำ แล้วจะมีเด็กคนหนึ่งมาแอบมองเราครับ เฮ้ยนี่มัน โอ้โหเธอยัง อืมเธอยังแบบยังสวยอยู่ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับเขาเรียกว่าอะไรวะนมศักดิ์สิทธิ์เออ เออก็บอกอยู่ว่านมศักดิ์สิทธิ์นะ อะ อ่าอันตอนนี้ผมก็ลืมหมดแล้วเนี่ยว่ามันเล่นไงวะเนี่ยอืม ลืมหมดแล้วเล่นเล่นไงวะเหี้ยลืม เออ อ๋อ Attack Damage การหลบโอเคจำได้จำได้อยู่ มาหาคุณยายนี่ครับ ทุกภารกิจเราได้จากคุณยายนี่นั่นนะบอกให้ บอกว่าหน้าอกมึงอย่าเด้งมากเข้าใจไหมฮะ มันเด้งมากแล้วมันแบบโอ้โห เหี้ยมันแทบปริ้นนะจะแทบปริ้นไหม อ๋อมาบ้านนี้นี่มาบ้านนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อชุมนุมแล้วเจอเด็กผู้หญิงคนนี้แบบว่าขอร้องเลยเอาค้าง โอ้ ค้างอ่ะ ตั้งค้างเดียวอ่ะ ค้างแล้วอ่ะสาเหตุที่ช่วงนี้ไม่ได้แคสเกมก็เพราะว่าหนึ่งครับโปรแกรมเสียครับทุกอย่างเสียหมดเลยตอนนี้คือเปิดเกมทุกเกมไม่ได้อ่ะเออ ตอนนี้ก็แบบว่ารอไอ้นี่ก่อนแอนตี้รอลงโปรแกรมใหม่รอล้างเครื่องใหม่ก่อนแล้วแบบว่าค่อยมาอีกทีหนึ่งนะเออ ล้างเครื่องใหม่หมดเลยเออง่าย แล้วนี่เราให้ไปไหนต่อแล้วเนี่ยลืมแล้วเนี่ย นี่ปะวะเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ถึงเวลาให้เราไปเอาไปเตรียมตัวเข้าคุกเพราะว่า มันยังไม่มีฉากให้เราเข้าคุกเลยอืม โอ้ยเฮียยากระยุงเข้าตาแสบตาชิบหายเลยโอ้ย ใครมาส่งนมแถวนี้วะเนี่ย อืมร่องนี่ร่องของมึงเหรอเนี่ยสุดยอดเลย โอซอปเตอร์ หนูนี่อิจฉาไหมนี่นี่นมศักดิ์สิทธิ์เด้งหนึ่งได้ในตำนานเลยมึง โอ้แสบตาวะ อ้าวแสบ แม่ง ไหนดูตังเราดิดูตังไหนวะอุ้ยเฮียแม่งเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย แล้วมันให้เราไปไหนวะ อย่าบอกนะว่าให้เราเข้าคุกจริงอะ ภารกิจมันอยู่ในคุกเราผิดเรามันต้องให้เราไปคุยผู้ต้องหา คงใช่ละจริงเออ ไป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 เอา ไปตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม แล้วเนี่ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ แล้วนั้นได้ไปตรงไหนวะนี่ไง มีผู้ชายยืนอยู่ เดินตามรอยผู้ชายนะครับง่ายๆ เพราะผู้ชายมันจะเป็นคนบอกเส้นทางให้เราไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไม่ใช่ตรงนี้ โอเค แต่ผู้ชายมันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นี่นะผู้ชายนี่บอกอยู่ตรงนี้ครับเออ ไส้เดือนบังครับเออ ไม่ต้องสวิตช์สำคัญใช่ไหมเออวิตช์มันโอ้ยเซเตอร์ หลับตาเลยข้างหนึ่งแม่งไงจบเรื่อง โอ้แสบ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  โอ้เสียสิบโอ้โหมันเวลสามอะช่วยไม่ได้มันต้องเสีย ฟันจัดการแม่งเลยดีกว่า สับกัน ฟันต้องเยอะเออ โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่ตีเข้าก็เจ็ดเก้าไอ้นี่ก็คือหลบ เอาสักเออเจ็ดบาทพอละ หลบได้ไงล่ะ ไอ้นี่ตีคืน โอเคเรียบร้อย เรียกกระลอกเหรอ โหแค่สองขีดก็แปดเก้าเปอร์แล้วจริง อืม อืม โอ้ยพักเหนื่อยก่อนนี่ เอ้ยเปิดกระโปรงอีกใครมันเปิดกระโปรงวะอ๋อไม่ใช่มันอาจจะลุกเฉยๆก็ได้ เฮ้ยไอ้ดำ หลบหลบหลบ มันเจอ monster ตัวหนึ่งนะครับนี่ monster ตัวนี้ครับโอ้โหตัวนี้ตีตีแรงนะพี่บอกให้นะครับอืม และแท็กเราก็โทษตามต่ำเลย อืม อันนี้ก็อัพไปที่การหลบอย่างเดียวตอนนี้ อืมเอาไปที่การหลบอืมแล้วก็โจมตีไปเอาคืนไป หลบได้ เอาคืนไป หลบได้ เอาคืนไป หลบได้ เอาคืนไป หลบได้ครับพี่น้อง ทีนี้ไม่ต้อง ทีนี้ไม่ต้องอัพการหลบครับโจมตีใส่เต็มที่เลย โอ้ตายแล้ว ผิดพลาดหน่อย โจมตีชนะ แต่พ่วงมันเยอะกว่าไอ้ตัวนี้เน้นพ่วงนะจริง ไอ้ตีดำนี่มันก็เลยหลบแต่ว่าไม่มีที่หลบมันก็หลบอยู่ตรงหน้าเราเลยครับ ขนาดที่ปีศาจมันก็จะมามันก็แอบลวนลามนางเอกซะเลย อือหือนมศักดิ์สิทธิ์เด้งดึงได้นี่จริงๆเลยดีจริงๆเลยใครทักสกายมา อ๋อ คุณ ผึก มันเดินผ่านไปแล้ว บอกหุบปากสิเงียบเงียบเงียบอืม มันก็เดินผ่านเราไปครับนี่ แต่อันนี้มันเดินผ่านไอ้นี่ก็ไม่หยุดครับ ลวนลามต่อไปเรื่อยๆ มันบอกไปแล้วเออ จะขึงเลยนะ เดี๋ยวมันลดสมอลเล่แม่งเลย นวดหัวนายแต่ skip skip โหแม่งขึงสงานเลยมึงเอ้ย จนผู้หญิงแม่งแบบโอ้โหเริ่มเคิร์ฟแล้วนี่ตบไปทีนึงนี่ โดนอัปเปอร์คัตทีนึงนี่เป็นไงเสยเลยมึงเอ้ย อาบน้ำมาทีนึง เสื้อเราเหลือแค่นี้ครับผม อือหือนมเด้งไม่ว่าเล่นเลย เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ไอ้แสนรู้แล้วนางเอกมันแบบว่าจะสอนอะไรทุกอย่างเออนะเอาตามเสสบันนางเอกที่ไร้เดียงสานะครับผม ไม่ว่าเด็กขออะไรก็ต้องทำตามทุกอย่างครับ น่ามาเล่นกับเรานะเออก็ได้ก็ได้ แม่งก็อยากรู้จริงว่าด่านจบเป็นไงแล้ววิธีเล่นมันยังไงบ้างเนี่ย กูตายแล้วเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ยกูตายกูไปถึงคนจริงตายแล้วเกิดใหม่แล้วมันแบบอัดมา แบบว่ามาอัดวิดีโอที่มันว่ารู้วิธีผ่านแบบว่าภาษาญี่ปุ่นกูอ่านออกเงี้ยโอ้โหแบบกูจะแหลมมากเลยแต่คนเราตายแล้วเกิดใหม่แบบโอ้ คนเราเวลาตายแล้วเกิดใหม่มันก็ความจำก็จะถูกลบเลือนไปเออเสียดายเลย ทางนี้ปะเออทางเนี้ย พวกตัวโกงโผล่มานะครับ พรรคพวกแห่งความมืด มันทำให้เพื่อนเราทั้งหมดแพ้หมดเลยครับ แล้วมันบังคับให้เราถอดเสื้อผ้ามั้งเราไป อืมแค่นี้พอใจยังอะ ยังเจ้าเราถอดมาหมดอีกดีโอ้ เอามือปิดไว้นะครับ แล้วก็สู้สองทั้งที่สภาพอย่างนี้เนี่ยแหละโอ้โหมึงเอ้ย ตัวนี้เราโจมตีมันไม่เข้าจริงๆนะครับ ไม่เข้าจริงเพราะมันเก่งมากเลย เอช พี มันเยอะกว่า ขณะที่นางเอกกำลังโดนถูกจับอยู่นั้นมันนี่ไง ถูกไอ้นี่แก่ช่วยไว้เราผิดนะ เนี่ยแก่ ปล่อยเด็กคนนั้นไปซะนี่ ไปเลย ต้องไปขอบคุณไอ้แก่ครับผม ขอบคุณมากยาย ยายยายขอบคุณมากไม่ถ้าเกิดไม่ได้ยายช่วยไว้ฉันคงตายไปนานแล้วแหละ อืมนมแม่งก็ยังเด้งนะ เพราะนมเธอเด้งเกินไปอะไรมันถึงได้เป็นแบบนี้ขอโทษจ้ะเออ ฉันเขาจับนายเข้าคุกแล้วมันไอ้นี่ไอ้ตัวนำมันเหมือนเสนอข้อข้อดีๆแต่สักอย่างหนึ่งบอกว่าให้ไปทำยังไงก็ได้ถึงจะได้ผู้หญิงคนนั้นมาอีกว่าไปเออ เดี๋ยวใช้วิธีนี้วิธีนี้จะได้ผู้หญิงมาเออก็ว่าไปนั่น มานั่งทำไมหน้าบ้านกูเนี่ยฮะ เอาละครับหลังจากนั้นก็ไงต่อวะ ลืมละ เออเล่นกับเด็กมั้งเราผิด ไม่ใช่เล่นกับเด็กดิโอ้ไม่ใช่ อ๋อใช่ไปหาคนในคุกใช่หลังจากคุยในคุกเสร็จปุ๊บก็ต้องไปหาคนในคุกครับว่ามันคุยอะไรกัน วิธีไปสถานที่คุกครับใครที่เล่นเกมนี้เออลืมไปเกมนี้ไม่มีให้โหลดนี่หว่า เพราะหาโหลดถ้าเป็นน้ำตายเลยมึงเอ้ย ก็ให้เราขึ้นมาตรงนี้นะนี่ตรงนี้ แม่ ตรงนี้ตรงนี้ เดินผ่านตรงนี้ไปแล้วก็ไปตรงนี้นี่ แล้วก็ไปตรงตรงนี้นี่เออแล้วก็เจอ ถ้ำนี่นะครับ ในถ้ำเนี่ยผมคิดตั้งนานว่ามันต้องมี monster หรือเปล่าไม่มีครับ ไม่มีตัวอะไรเลย แล้วเว้ยค้างคาวที่มันอยู่ตรงถ้ำตรงนั้นนะมันมันจะมีค้างคาวสีเขียวอยู่ เป็นค้างคาวเลเวลห้าสิบนะครับประมาณนั้นน่ะโหชิบหายเลย ไม่รู้ใครมันไปอัพไปโดบยาให้มันหรือเปล่าไม่รู้ อันนั้นให้เรามันบอกให้เราไปคุยกับคนนักโทษอีกนี่มันอยู่ในคุกครับ อืม คุย <laughs> เธอมาอีกแล้วใช่ไหม นายต้องการอะไรกันเนี่ย มันต้องการให้เราเอาเสื้อไปให้มันแล้วมันจะเอาไปดมมั้งเราผิดเออ แล้วก็จับหน้าอกเราสักทีสองที แล้วมันจะบอกความลับทุกอย่างเลยบอกให้หมดเลย มึงจะขึงนานไหมเนี่ยฮะเออ โอ้หลังจากขึงมานานเลยรอบนะ เอา บอกว่าใส่กางเกงในอะไรเนี่ยพอทีเออ เออมันก็ได้แต่อยู่อีกข้างก็ว่าไปเออ อันนั้นมันก็เอาเสื้อเราไปเลย <laughs> แล้วมันก็เอาเสื้อเราไปแล้ว เอ้า เฮียนี่มันจากหน้าอกเราทำไมเนี่ย เขาบอกว่านี่มันเทสมันอาจจะเป็นนมศักดิ์สิทธิ์ในตำนานก็เป็นได้ อืม เสื้อเรายังอยู่นะครับเสื้อเราอย่างนี้ยังอยู่นะครับ แต่เสื้อ เสื้อนอกเอาไปแล้ว ไอ้พวกนั้นคอยมูด้านหลังเราแล้วคอยแบบอะไรวะ ดูแล้วคิดลามกอะไงเออ แน่นอนครับเดินตามคนไปครับ เดินตามคนไปก็คือคนมันชี้ทางมาทางนี้ให้เราอยู่แล้วเออ ก็เดินตามคนเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆมาทางนี้มาทางนี้เหมือนคนมันจะสื่อบอกว่าให้มาทางนี้มาทางนี้อะไรก็ว่าไป มาทางนี้ครับมาทางนี้โอเคแล้วมาก อู้ติดหญ้าหญ้าแค่นี้มันยังติดอีกเหรอ อ่ามาตรงสะพานนี้เหมือนเดิมครับน่ะ เปิดโอ้ยเยี่ยมไม่เอาไม่ใส่กางเกงในลมพัด เย็ดเค นางเอกไม่ใส่กางเกงใน แล้วเข้าท่ามาตรงนี้ มันมาเพื่อหาสมบัติอะไรสักอย่างของมันนั่นแหละ มีหนูเว้ย ตีหนึ่งทีสองทีไปเลยไป เอาเว้ยเรายังไม่ถึงเลย ตี ตี เราไม่อยากเสียวิทย์เยอะเกินไปแล้วนั้นเราต้องปรับให้มันเหลือสิบสอง อีตี ฮ่าฮ่า แค่นี้ไม่ขนาดหรอก แต่ตอนแรกที่ผมเล่นๆนี่บอกให้ผมเดี๋ยวโอ้โหเล่นโคตรยากเลยคือผมไม่รู้วิธีเล่นไง เออ มาผิดทางกู ตี ตี เออลืมไปว่าเอ้ยไม่แน่โปรแกรมโซนนี่ไม่อาจจะเปิดไม่ได้แหละไอ้เหี้ยลืมไปเลย โธ่ ฮะข้างในถุงนี่มีอะไรสักถุงนึงสักอย่างนึง แล้วมันก็เอาของมาจากถุงนี่ครับอืม เอาเปิดทำไมเนี่ย โอ้ เปิดทำไมตรงล่างฮะ นี่ดูสองคนเลยเนี่ย มันนั้นเข้าบาร์คุยกับบาร์เทนเดอร์นะครับ แล้วได้ของวิเศษมา ไงต่อวะ ลืมแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อ ตรงบันไดนั่นจะมีพวกเอ่อจอนชาวไร่อยู่นะครับ โอ้จอนชาวไร่ เดี๋ยว มานั่งชุมนุมกัน และเห็นเราเหมือนเห็นเราเป็นคนแปลกในหมู่บ้านอยากให้เราช่วยเหลืออะไรก็ว่าไป โดยภารกิจเราที่ได้รับมาก็คือให้เราพาไปส่งไอ้เนี่ยไปยังหมู่บ้านอื่นให้ได้ คือป้องปกป้องพวกเนี้ยไปยังหมู่บ้านอื่นให้ปลอดภัยนะครับ ก็เดินตามทางเนี่ยไปเลย เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆเลย อ่ะเอาเปิดกระโปรงอีกเหี้ย พวกแกนี่มัน ไอ้พวกไอ้พวกลามกนี่ ดาบไปก็ไม่สะเทือนหรอกเพราะเกิดเจ้าเจ้าไม่มีเอาดาบไปฟันแม่งเลยเดี๋ยว นางเอกก็อย่าแบบว่าโอ้โหอย่าบีบประยางขนาดนี้ หมา เรียกว่าอะไรเนี่ยเรียกว่าสี่ อืม อุ้ย ต้องอัพโหลดให้ดีๆแล้ว เฮียแม่งหลบได้ไง โอ้ยเฮียแม่งหลบได้ เหลือยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ แต่อย่างน้อยก็มีน้ำนี่อยู่ เออดื่มเติมดื่มเติม แม่เกมนี้แม่งมีให้ดื่มมีให้เติมนะจริงก็เพราะวิทย์แม่งหมดง่ายไง เวลสามเองเหรอ กูขายเท่าไหร่เนี่ยฮะถึงจะเวลเนี่ย ขายยี่สิบ เอฟ พี ก็ยี่สิบเองก็คือค่าตัวเดียวก็ได้แล้วเนี่ยจริง เนี่ยค่าตัวเนี้ยแม่งก็ได้เนี่ยเวลยี่สิบไม่ใช่เวลอะไรวะ สิบสองโอ้โหมึงเอ้ยแสดงว่าค่าตัวหนึ่งนี้ เอ พี ได้แค่ กระจิ๋วเดียวโอ้โหมึงเอ้ยอย่างงี้ก็ไม่เล่นไม่กูเดินผ่านเลยไงจริงๆแต่เดินผ่านเสียวิทย์ฟรีอะบอกให้เพราะว่า ตัวละครแม่งเวลเยอะกว่าโอ้ไม่เอ้ยทำไมพระเจ้าแม่งช่างลงโทษข้าอย่างนี้ เนี่ยมาถึงสะพานแล้ว แล้วพวกนี้ก็บอกว่าอะไรวะ ก่อนข้าจะออกไปจากที่นี่ข้าขอสัมผัส หน้าอกของเจ้าโอ้โหแม่งแบบว่าห้ามทุกคนเลยครับอือ ขึงเงี้ยขึงเงี้ยมึงจะขึงอีกนานไหมเนี่ยโอ้แม่งเขย่าทีแบบว่านมแทบแตก แอร์แบ็กแทบพังเออ อันนั้นพวกนั้นก็อยากไปแล้วก็ไม่คุยขึ้นมาเลย และไอ้เสื้อเขียวนี่ก็มาคุยกับไอ้ดำเนี่ย เกี่ยวกับเออผู้หญิงในหมู่บ้านเห็นที่มันสวยๆเออ แล้วก็วางแผนร้ายๆกันนะเออนั่นแหละมันสมเป็นตัวโกงนี่นะ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับไว้คราวหน้าก็จะมา cast เกมนี้ต่อนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อเกมนี้ cast ลง YouTube ได้แล้ว channel ไม่ปิดอะนะถ้า channel ไม่ปิดก็จะกะจะ cast ธรรมดามั่งอะนะคือ cast เกมนี้มากเดี๋ยว channel ไม่โดนปิดอะเออเพราะนั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
秘密発見。
む、胸が気持ちいい。シャムシェルより大きいぞ。めちゃめちゃ触りたい。あ、あ。
ごめんなさい、胸が苦しくて。
大丈夫ですか？
少し休んでいきましょう。
どこ行ってたんだ？
いいもの手に入れちゃった。
いいもの？
あの長官、とんでもない悪巧みをしてるよ。はい。
これ、どうしたんだ？
<laughs> いっぱい射精してくれたお礼。 <laughs>
え。